ชาว RO ใครสนใจจะเติมเกมนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับ ถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็สะดวกปลอดภัยใช้เพียง UID เท่านั้น เงินเข้าภายใน 24 ชั่วโมง เติมไวทันใจแน่นอนครับผม แนะนำก็สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ไปดูกันได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาเดน channel หวยมาเดน gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้มาและคลอเอ็มคลาสสิกกันต่อเลยนะครับผมวันนี้นะครับต่อเนื่องกันกับการ์ดเดรกการ์ดใหม่ที่เพิ่งเข้านะครับในเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok M Classic เซิร์ฟไทยของเรานะครับวันนี้ก็ได้จัด deck มาเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา test การ์ด deck การ์ดเดรกกันนะทุกคนว่าเดรกดาวนะ point ของวันนี้คือเราจะมา test กันว่าเดรกดาวเนี่ยจะแรงขึ้นมากแค่ไหนนะครับสำหรับนัก Ranger นะครับต้องบอกว่าสำหรับนัก Ranger โดยเฉพาะเลยเพราะว่า จะ test ดูว่าจำเป็นไหมคือมันเคยมีคน test ไว้เมื่อนานมาแล้วเนี่ยถ้าผมจำผิดนะจะเคยมีข้อมูลว่าไอ deck ใส่ deck เนี่ยมันก็ไม่ได้แรงขึ้นเท่ามากเท่าไหร่สำหรับการใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่วัวแล้วก็กินหินขนาดนะเราจะเทียบกัน2แบบคือใส่การ์ดวัวปกติแล้วก็กินหินขนาดตี damage เท่าไหร่แล้วเขามาทำใส่เด็กดาวเนี่ย damage มันแรงขึ้นมากจริงไหมนะครับเดี๋ยวเรามา test พร้อมกันเลยแต่ว่าก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาทำเด็กดาวกันก่อนนะครับทุกคนซึ่งเด็กดาวผมอยู่ไหนวะ นี่มาคือใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องของข้อมูลการ์ดเรกับการ์ดLimited MVP การ์ดบาทนะครับไปดูที่ใต้คลิปได้เลยผมจะแปะอัลบั้มไว้ให้กดไปที่อัลบั้มแล้วมันจะมีคลิปอยู่นะครับคลิปล่าสุดก็คือจะเป็นเรื่องของวิเคราะห์การ์ดเรกับการ์ดบาทนะครับส่วนการ test การ์ดบาทสำหรับสาย auto attack สาย cri สาย Knight สาย ADL นะครับสาย S cri การ์ดบาทใช้ได้ไหมก็มีคลิปอยู่ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันสามารถดูได้ในอัลบั้มเหมือนกันนะครับไปดูก่อนได้ก่อนที่จะตัดสินใจมากดเดรกนะแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามา test กันให้ดูว่าเดรกเนี่ยมันแรงขึ้นจริงไหมคุ้มค่าหรือเปล่าคือถ้ามันยิ่งไม่ได้แรงขึ้นนะครับผมแนะนำนะไปบาทเลยพอการ์ดบาทที่เคย test ไว้ก็มีอยู่นะครับมาเราจะมากดเดรกกันนะครับกดเลย1 2 3เป็นเด็กดาว เด็กดาวเด็กดาวเด็กดาวเรียบร้อยนะคือถ้าจะกดเด็กอย่างที่บอกนะครับมันต้องทำเด็กดาวด้วยไม่เหมือนการ์ดบาทการ์ดบาทใส่ skill ใบเดียวใช้ได้เลยแต่ว่าการ์ดบาทสาย auto attack สาย cri เนี่ย2ใบแต่ไม่ต้องทำดาวนะแต่เด็กเนี่ยถ้าคุณจะใช้นะครับ2ใบแล้วก็ทำดาวด้วย มันจะใช้งบเยอะกว่านั่นเองนะครับถ้าจะเล่น deck อ่ะแต่เรามา test ดูก่อนแล้วกันนะว่ามันแรงขึ้นไหมคือถ้าผม test แล้วมันไม่ได้แรงขึ้นเยอะเนี่ยก็อาจจะพอแค่นี้อาจจะไม่ได้เอาเยอะเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวลองดูกันก่อนว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะจัด 5 ยกให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับการ test ของ เด็กดาวเด็กดาวนะเด็กดาวกับการ์ดบาท การ์ดบาทนะครับ เด็กดาวกับการ์ดบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงต่างกันแค่ไหนนะทุกท่าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่บาท เด็กดาวกับวัว วัวบวกหินขนาด มา เรามาดูกันที่ 5 ยกเช่นเคยนะครับสำหรับการ test DPS นะครับ เราก็จะใช้รอบนี้เราจะมี Priest มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถอดเสื้อออก แล้วก็ถอดประดับ fairy ออก แล้วก็ถอดการ์ดอันนี้ออกด้วยนะครับ ไอ้ Greatest General เนี่ย ถอดออกไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินอาหาร buff speed การผมจัดมาละ อาหาร buff speed นะครับ buff speed อยู่ที่ใด อยู่ที่ใดแป๊บนึงนะ ขอหาก่อน นี่ Attack Speed บวก 3.5 นะครับผมจัดให้เลยครับ 6 จานเพื่อที่ว่า Attack Speed มันจะได้ตันๆ เราจะได้ดูกันว่า Attack Speed ตันเนี่ย อันไหนจะแรงกว่ากันนะครับ มาเรามาลองดู ตอนนี้นะก็เดี๋ยวมาลองดูผม buff Exit Break กับ buff AB ดีว่า Attack Speed เราจะตันไหม มันควรจะตันได้แล้วอะนะ มันควรจะตันนะครับ เดี๋ยวผมปึ๊บปึ๊บไหนดูดิ Attack Speed เป็นเท่าไหร่ เฮ้ย ยังไม่ตันอีกว่ะ ขายนิดนึง อ่ะ กินยานี้เข้าไปน่าจะตันพอดีเนี่ย จัดให้นะครับ จัดให้ครับ จัดให้ คือที่มันไม่ตันอย่างที่บอกนะ เพราะว่าเราถอดเสื้อด้วยนะ เฮ้ย โอ้โห ยังไม่ตันอีกว่ะ แล้วถ้าเรากินยาเอจิด้วยอ่ะ โคตรเปลือง โคตรลงทุน อย่างที่บอกนะครับ ถ้ายิ่งคุณไม่ใส่การ์ด drop เนี่ย FTD คุณจะหา drop ลงไปเลยนะ จะ drop ลงไปเยอะเลยนะครับ อีก 10%ป่ะ เออ ไม่รู้นะ แต่จริงๆควรจะต้อง test ตอนนี้ตันละ ตันละ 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 โอเค 500%ละ buff ปึ๊บ ปึ๊บ exit break มาละ ไหนขอดูอีกทีหนึ่งฮะ โอเค ตันแล้วครับ มาตันที่ 500 นะครับสำหรับdrop down นะ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เราจะ test จากการ์ดเดรกก่อนเลยนะครับ เด็กดาวก่อนเลยนะ เด็กดาวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถัดไปเราจะ test วัว เพราะฉะนั้นเด็กดาวเนี่ยเดี๋ยวเราจะ test กับขนาดใหญ่กับขนาดกลางไปเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมด 3 ยกนะ เรามาดูพร้อมกันนะครับว่าเป็นยังไงมาเด็กดาว เด็กดาว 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 เด็กดาวนะครับ เด็กดาวกับ drop down นะ ใส่คู่กันไปเลยปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เด็กดาวผมมาแล้วพี่น้อง โอเค เอาแบบยังไม่ฝากสมุดแล้วก็ใส่ใบเดียวก่อนนะ เดี๋ยวสำหรับ2ใบ คือถ้าเกิดมันแรงจริง แรงขึ้นเยอะจริง เดี๋ยวผมจะ test 2ใบต่อแหละนะ อ่ะ มา แล้วก็หุ่นนะครับ setting รอบแรกเราจะ test เป็นขนาดใหญ่ก่อนนะ ขนาดใหญ่แล้วก็ buff พร้อมนะครับ Attack Speed เราอยู่ที่ 500 ละ ไอเดี๋ยวเราหินขนาดยังไม่กินนะครับ หินขนาดเดี๋ยวกินตอนใช้วัว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเลย ไปปึ๊บ AB Exit Break ไป เดี๋ยวเราจะดูกันที่ 28 วิ 28 วินะครับ เพราะมีจังหวะที่เราไม่ทัน คือเราจะดู DPS ณ จังหวะที่ 28 วินะครับ มันจะได้เห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูสูงสุดเนี่ยบางทีมันแกว่ง เราควรจะดูณจังหวะที่ 28 วิเนี่ย DPS ทั้งหมดที่ได้จังหวะที่ 28 วิมันคือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะดูจังหวะที่ 28 วิกันเลยนะ 17 18 19 20 ถึง 28 แล้วเราดูตัวเลขนะครับ ว่าจังหวะที่ 28 มันเลขเท่าไหร่ มันอาจจะดูยากหน่อยแต่ว่าเราก็ต้อง อันนี้มันจะแม่นกว่าปึ๊บ ปึ๊บ163อยู่ที่163นะครับจังหวะที่28วิ163รอบแรก เด็กดาวนะครับเด็กดาวรอบแรกไป163ถัดมาครับ AB นะครับแล้วก็ Exit Break แล้วก็ไปวันนี้วันทำไมวันนี้ frame rate ตกวะ วันนี้รู้สึก frame rate ตกรู้สึกใช้งานน้องคอมหนักเกินไปนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับจังหวะที่28วิเช่นเคยนะครับ ยกที่2ของเด็กดาวปะทะ monster ขนาดใหญ่นะครับมันได้ attack เพิ่มขึ้น 30% ไงพารา monster ขนาดใหญ่มันก็เลยน่าจะแรงเฮ้ยรอบนี้ขึ้นไปถึง202เลยเห็นปะ แรงสุดคือขึ้นไป202อ่ะคือถ้ามันมีแรงสุดเยอะๆ DPS จังหวะสุดท้ายมันจะยิ่งเยอะครับ26 27 28อ่ะ202โอ้โห202เลย28วิ มาครับยกที่3นะเราจะไม่เสียเวลานะครับยกที่3เพราะว่าเดี๋ยวยา buff หมด AB นะครับ Exit Break แล้วก็ไปเลย เราจะไม่ใช้ Master Skill นะครับเพราะว่า Master Skill มันอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วมันจะยิ่ง test ยากเอาแบบ pure ๆไปก่อนถ้า Master Skill ด้วยนี่คือยิ่งขี้แตก นะครับยิงขี้แตกเลย มา11นะครับ11วิละ รอบนี้ดู drop ๆเพราะว่าน่าจะติดคีย์ไม่เยอะเห็นไหมมันไม่ถึง200แล้วครับทุกคน DPS เรา 28วิจะเป็นเท่าไหร่นะครับ22 23 24ละ24ละ25 26เตรียมพร้อม12 172นะครับ172รอบนี้ได้ถึง172เลย มาเรียบร้อยถัดไปเดี๋ยวเราลอง monster ขนาดกลางกันบ้างนะครับสำหรับเด็กดาวเดี๋ยวถัดไปเราค่อย test วัวต่อนะครับเดี๋ยวผมจะ test เทียบ2อันเลยนะทุกคนเดี๋ยวรอดูตอนจบผมมีให้ดูอันนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตอนเด็กดาวที่เป็นขนาดใหญ่ที่179เดี๋ยวเรามาเด็กดาวขนาดกลางกันก่อน มาเด็กดาวขนาดกลางนะครับปรับ setting หุ่นเป็นขนาดกลางเรียบร้อยนะครับ IV ไม่ต้องสนใจเราไม่ได้ test เรื่องโคนอะไรนะครับแล้วเราก็จะปรับ AB Exit Break ไป ไปดิไปดิ28วิเหมือนเดิม ไปเลย3 4 5 6ไปนะครับ เห็นไหมขนาดกลางมันจะเบาเบาเบาลงเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลมากครับขนาดกลางปกติธนูมันตีเข้า 100% อยู่แล้วแล้วก็การ์ดเด็กมาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มตีขนาดกลางครับมันแค่เพิ่ม Attack 100ได้แค่ Attack 100 แค่นั้นเลยนะสำหรับขนาดกลาง สังเกตนะครับมันไม่ได้พุ่ง26 27 148 148 148ราวที่1 148ราวที่2นะครับราวที่2เดี๋ยวเตรียมพร้อมกันต่อเลย AB แล้วก็ Exit Break ไปเพราะว่ายาตีเร็วอยู่15นาทีเท่านั้น มาครับ28วิเหมือนเดิม เนี่ยเห็นไหมมันจะเบาลงเยอะนะครับ คืออย่างที่บอกนะ monster ขนาดกลางขนาดเล็กไม่มีผลกับนัก ranger ถ้าเวลาใส่เด็กดาวเพราะว่าเด็กดาวมันทำให้ตีทุกขนาด 100% ก็จริงแต่ว่าธนูปกติมันตี 100% อยู่แล้วขนาดเล็กกับขนาดกลางนะครับเพราะฉะนั้นจะได้แค่เรื่องของ Attack 100 เท่านั้นแล้วก็ได้ Physical Damage บวก 1% ที่เราปลดล็อกกราฟได้ถ้าใส่ด้วยก็จะได้บวก 2% ถ้าฝากสมุดด้วย 143 143ยกที่2ไปยกที่3ครับยกที่3ต่อเลย AB แล้วก็ Exit Break แล้วก็ไป มา ยกที่3มาครับ ยกที่ 3 ถัดไปเราจะไป test วัวกันต่อนะวัวแบบกดหินขนาดนะครับว่าเป็นยังไง10 วินะครับ11 12 13 4นะครับ15 16 17 18แล้วครับ20แล้วครับ21ฮะ เตรียมพร้อม ฮึบ156รอบนี้ได้156นะครับ28วิได้156 156เลยโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นผลของการเด็กดาวนะครับถัดไปเดี๋ยวผมจะ test วัวบวกหินขนาดกันดูบ้างว่าเป็นยังไง มา set up กันนิดนึงก็จะใส่วัวแล้วก็ใส่หินขนาดคือมันต้องไวนิดนึงไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว ยามันหมดขี้เกียจจะกินยาใหม่เดี๋ยวผมเช็คก่อน ยาตีเร็ว ยาตีเร็วอยู่ไหนอาวาเคนเหลือ5นาทีเดี๋ยวกินให้ขวดก็ได้เดี๋ยวเผื่อ test แล้วแม่งไม่ทัน มาครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากินหินขนาดด้วย หินขนาดนะครับปึ๊บ กินเรียบร้อยไหนดูที่อยู่กี่นาที หินขนาด increase all member strength size นี่15นาทีเหมือนกันนะครับมาเตรียมพร้อมนะยกที่1ยกที่1เดี๋ยวเราเอาขนาดกลางกันก่อนแล้วกันเลยนะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเป็นขนาดกลางก่อนนะครับยกที่1วัวบวกหินขนาด monster ขนาดกลางไป AB พร้อม Exit Break พร้อมไปเลย มาดูนะครับขนาดกลางนะครับสำหรับวัวบวกหินขนาดเป็นเท่าไหร่มันควรจะไม่ต่างมากเพราะว่ามันไม่ได้มีผล นะมันไม่ได้มีผลแต่ว่าเห็นไหม เราจะเสียค่า ATK 100 ไปเลยเพราะว่าการ์ดวัวมันไม่ได้ค่า ATK 100 นะครับแล้วก็ไม่ได้ Physical Damage 1% ถ้าเกิดเราไม่ปลด อันนี้นะครับ28วิเห็นป่ะมันจะไม่ค่อยต่างเห็นป่ะมันขึ้นมา140กว่าๆเหมือนกันแล้วครับไม่ค่อยต่างไม่ค่อยต่าง28 26 27 143 143 143ยกแรก ยกที่2มาเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ AB นะครับ Exit Break แล้วก็ระยะเท่าเดิมตี ไป ฮะเดี๋ยวเรารอดูนะครับรอดู7 8 9 10 11ผมว่ามันควรจะไม่ต่างเนี่ยถูกต้องนะครับคือถ้ามันต่างกันเยอะเนี่ยมีอะไรผิดพลาดละ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้มีผลเลยแล้วก็ควรจะน้อยกว่าวัวนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีเรื่อง ATK 100เข้ามานะครับ24 25 26 27 142นะครับ143อ่ะ143เหมือนกัน คงที่เลยนิ่งๆเลย รอบนี้นิ่งๆเลยครับ143เหมือนกันยกที่3ของขนาดกลางนะครับสำหรับการ์ดวัวเป็นอย่างไรลุยกันเลย ยกที่3การ์ดวัวขนาดกลางยกที่3มาครับเดี๋ยวรอดูกัน เนี่ยมันได้แค่167 170เท่านั้นแหละ คือถ้าเล่นขนาดกลางหรือเล่นไปตีคนเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีผลเลยนะถ้าอย่างเงี้ย นะครับมันแค่ผมอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่า การ์ดเด็กดาวเนี่ย มันดีแค่ PVE ตีบอสลงดันล่าบอสอะไรเงี้ยนะแต่ตีคนเนี่ยไม่ได้ช่วยมาก 150เอ้ยรอบนี้มา151เลยว่ะ รอบนี้ขึ้นมาถึง151เลย นะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราไปกันต่อ นะสำหรับขนาดใหญ่บ้างละรอบนี้ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่มันควรจะต้องต่างกันเยอะเพราะว่าเราจะเสียโบนัสไปเลย มาก็ AB นะครับ Exit Break ไปแล้วก็ลุยเลย28วิไอ้เชี่ยพลาด ต้องเล็งดีๆแป๊บนึงนะ มาอันนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเป็นการ test ขนาดใหญ่สำหรับการใส่บัวบวกกับหินขนาดนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงยกที่1เริ่มได้ ยกที่1เริ่มได้ครับ วัวบวกหินขนาดนะ เฮ้ย ก็ขึ้นเยอะอยู่นะ เอ้ยไม่ได้ต่างเลยว่ะ ไม่ได้ต่างมากนะเนี่ยไม่ได้ต่างมากเดี๋ยวเราดูจังหวะที่28วิแล้วกันนะครับไม่ได้ต่างมากนี่ผมไม่ได้กินอะไรผิดแปลกไปนะแล้วก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับของยังเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย นะครับไม่ได้แอบเปลี่ยนนะ23 24 25 26 27 28 171 171ครับไอชิบหายเผลอๆแรงกว่าเด็กดาวนะเนี่ย เผลอๆแรงกว่าเด็กดาวครับเดี๋ยวรอดู3ยกแล้วค่อยว่ากันนะ เผลอๆแรงกว่าเด็กดาวนะ AB Exit Break ไป เลย28วินะ เผลอๆแรงกว่าเด็กดาวนะครับ งานงอกแล้วแล้วก็กดมันทำไมตั้งแพงตั้ง300กว่า 200M เอาไปทำอย่างอื่นอาจจะแรงกว่านะเนี่ย งานงอกละงานงอกละ งอกละงอกละ28 20คือถ้าใบเดียวยังไม่แรงไว้2ใบผมว่าอาจจะไม่อยากจะลองแล้วไม่ค่อยคุ้ม25 26 27 185เฮ้ย185เฮ้ยมันคือมันแรงนะมันแรง <laughs> มันแรงยกที่3ครับไป มันแรงครับมันไม่ธรรมดาเลย มันแรงมันแรงคนที่อาจจะไม่รู้ก็คือคนที่อาจจะส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่รู้นะว่ากินหินขนาดได้อะไรเงี้ย นะครับผมไม่ได้เซตอะไรผิดใช่ป่าวะ ไม่ได้เซตอะไรผิดใช่ป่ะ มันแรงมันแรง มันไม่ธรรมดาเลย ก็คือไม่ต่างมากอะเอาง่ายๆเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งตอนจบ21นะครับ ไป22ชิบหายละตังค์ที่ผมเสียไป26 27 170โอเค โอเคพ่อแม่พี่น้องคือมันไม่ได้แรงเท่าเด็กดาวก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ต่างกันมากเดี๋ยวมาดูกันผล test นะครับสำหรับวันนี้ นี่เลยนะครับก็อันนี้เป็นผล test นะครับสำหรับ 28S 28S DPS นะครับ ผล test ก็ทุกคนก็ดูกันทีหนึ่งแล้วกันนะจะเห็นว่ามันก็ ขนาดใหญ่นะครับ สังเกตว่าขนาดใหญ่ 2 อันเนี่ยมันไม่ต่างกันมากเลย ต่างกันแค่ 4 เท่านั้น DPS ต่างกันแค่ 4 นะ ต่างกันแค่ 4 เท่านั้น peak ของไอเด็กดาวคือ 202 แต่ถ้าวัวหินขนาดก็คือ 175 ต่างกันแค่ 4 เท่านั้น อันนี้ก็คือต่างกันแค่ 4 เห็นปะมันคงที่คงวามากนะครับทุกคนดังนั้นคือเด็กดาวทำมาเนี่ยเทียบกับวัวกินขนาดไม่ต่างมากนะเดี๋ยวผมไปดูท้ายที่เรา test กันรอบที่แล้วนะครับไอเรื่องของบาทอันเนี้ยเนี่ยอันนี้เป็นบาทกับมดดาวที่เรา test กันรอบที่แล้วเดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวเอามาก่อน บาทกับมดดาวรอบที่แล้วนะครับ คืนนี้นี่ อันนี้เป็นบาทกับมดดาวนะครับ ต่างกันเท่าไหร่ดูซิ ต่างกัน 9.2 นะ ต่างกัน 9.2 นะครับ อันนี้ต่างกันแค่ 4 เท่านั้น ต่างกันแค่ประมาณ 4 เท่านั้นอันนี้นะครับ ต่างกันแค่ประมาณ 4 ถ้าเราใช้บาทเนี่ยต่างกันถึง 9.2 เลยนะ ดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าทำบาทคุ้มกว่านะครับทำบาทคุ้มกว่าทำเด็กแน่นอน ส่วนเด็กเนี่ยทำมามันก็แรงขึ้นแรงขึ้นจริงนะสำหรับขนาดกลางกับขนาดใหญ่แรงขึ้นจริง แต่ว่าต้องทำเด็กดาวแล้วก็อาจต้องทำฝากสมุดด้วยนะครับ ส่วนเด็ก2ใบจะใช้ไหมเดี๋ยวผมมา test ให้ดูทีนึงกันนะครับสำหรับรอบหน้า วันนี้เนี่ยก็สรุปว่าประมาณนี้เลยนะทุกคน ใครที่ผ่านมาดูกันก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากถ้าใครอยู่กันจบฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามต่อแล้วผมมาเจอกันต่อในคลิปหน้านะ เดี๋ยวเรามา test กันต่อเลยนะครับสำหรับวัว2ใบ เดี๋ยวจะกดมา test ให้ดูแล้วกันนะ ไว้ดูกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ อย่าลืมฝากกดสมัคร member เป็นชาวเกลือกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมใครที่เป็นชาวเกลือก็ขอให้ไม่เกลือกันทั่วหน้า ขอบคุณมากใครมารับชมกันวันนี้ อย่าลืมเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ